ฟักทองเป็นอาหารสำหรับคนที่รักสุขภาพ วิธีง่ายๆ ในการทำฟักทองต้มให้อร่อยผิวสวยไม่เละ เนื้อนุ่มกินเพลินไม่แข็งกระด้าง ผลฟักทองแก่จัด ผ่าครึ่งแล้วปอกเปลือก เอาเมล็ดและเนื้อเยื่อด้านในออกให้หมด ล้างให้สะอาด หั่นชิ้นพอประมาณ เตรียมใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม การต้มฟักทองโดยการใช้เตาถ่าน หม้อใส่น้ำเปล่า 1 ถ้วยตวง นำไปตั้งไฟให้เดือด เติมเกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดง 300 กรัม ใบเตยตามชอบ นำฟักทองลงหม้อ ปิดฝา ตั้งไว้ 20-30 นาที เพื่อให้ฟักทองสุก เคี่ยวไว้จนน้ำแห้ง การใส่เกลือเพื่อเพิ่มความนัวให้รสชาติ และน้ำตาลทรายแดงจะมีกลิ่นหอม รับประทานโดยการไม่ใส่กะทิก็ได้ สามารถตักเสิร์ฟทานได้เลย หรือใส่ภาชนะนำแช่ตู้เย็น เนื้อฟักทองจะนิ่มจะแตกต่างจากการนึ่ง เมนูฟักทองต้มเกลือ ทำง่าย ทานได้ทุกเพศทุกวัย